ดีค่ะวันนี้นะคะพี่จะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของเมล็ดเจียค่ะสรรพคุณของเมล็ดเจียช่วยในการลดน้ำหนักอย่างไรแล้วก็วิธีการกินเมล็ดเจียที่ถูกต้องค่ะอย่างแรกนะคะเราพูดถึงประโยชน์ของเมล็ดเจียค่ะเมล็ดเจียนะคะเป็นธัญพืชที่มีไฟเบอร์สูงมากเลยค่ะแล้วก็มีโอเมก้าสูงมากกว่าปลาทะเลถึง 8-10 เท่าค่ะแล้วก็มีแคลเซียมสูงกว่านมถึง 5 เท่านะคะแล้วก็มีสาร antioxidant นะคะช่วยบำรุงผิวผมแล้วก็เล็บแล้วก็มีวิตามิน B วิตามิน B รวมมี zinc แล้วก็มีสังกะสีนะคะซึ่งประโยชน์ต่างๆเนี่ยดีๆดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็การที่เรากินเมล็ดเจียแค่1ช้อนโต๊ะหรือว่า1ซองนะคะเท่ากับเรากินผักเนี่ย ได้เต็มจานเลยค่ะซึ่งสะดวกเราไม่ต้องมานั่งล้างผักซึ่งแค่เมล็ดเจียแค่1ซองก็ทำให้เราอยู่ท้องได้ค่ะแล้วก็ เมล็ดเจียนะคะแค่1ออนซ์นะคะมีพลังงานให้พลังงาน137แคลอรี่ค่ะกิโลแคลอรี่ซึ่งมีแต่โปรตีนมีแต่ไฟเบอร์ไขมันต่ำคอเลสเตอรอลไม่มีเลยค่ะซึ่งเมล็ดเจียบางคนจะสับสนคิดว่ามันคือเม็ดแมงลักเมล็ดเจียกับเมล็ดแมงลักไม่เหมือนกันนะคะเมล็ดเจียให้พลังงานแต่เมล็ดแมงลักไม่ได้ให้พลังงานนะคะลักษณะมันก็จะต่างกันค่ะสังเกตว่าเมล็ดเจียเดี๋ยวพี่จะมีรูปให้ดูเมล็ดเจียนะคะมันจะมีลักษณะ เป็นเม็ดเม็ดดำๆแล้วก็ ซึ่งต่างจาก อะไรนะซึ่งต่างจากเม็ดแมงลักซึ่งมันจะมีวุ้นรอบๆเดี๋ยวดูรูปนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูการกินเมล็ดเจียที่ถูกต้องค่ะแล้วก็เวลาเราทานเมล็ดเจียนะคะเมล็ดเจียมันจะช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยค่ะความที่มันมีไฟเบอร์สูงมากก็คือเมื่อเราทานเมล็ดเจียนะคะมันก็สัก1ช้อนโต๊ะถ้าใครที่ไม่เคยทานนะคะให้เริ่มจาก1ช้อนโต๊ะก่อนค่ะเพราะว่ามันจะไปพองในท้องทำให้พองในท้องแล้วก็ดูดซับน้ำทำให้เราอิ่มนานค่ะแล้วก็ กินแทนมื้ออาหาร ในช่วงเร่งรีบได้เลยใส่กับน้ำเต้าหู้หรือว่าใส่ในสลัดค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทานเมล็ดเจียมี2แบบนะคะก็คือจะทานแบบแช่น้ำสำหรับคนที่ว่า ต้องการจะกินแบบว่าไม่ต้องการให้มันไปพองในท้องจะกินแบบว่าใส่ในกาแฟ ใส่ในชาใส่ในน้ำเต้าหู้หรือแช่น้ำแล้วก็ไปใส่ในโยเกิร์ตค่ะหรือวิธีการกินที่แบบแห้งพกแบบซองแล้วก็โรยหน้าสลัดเลยโรยหน้าอาหารได้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะไปดูกันตัวอย่างกันเลยค่ะ นี่นะคะหลักการทานเมล็ดเจียที่ถูกต้องค่ะ ก็คือทานได้2แบบนะคะ ทานแบบแช่น้ำแล้วก็เราจะแช่ไว้สักประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเราจะทานแบบแห้งก็ได้ แต่แบบแห้งเนี่ยมันจะเสี่ยงต่อการท้องอืดมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไปขยายในท้องเราอะนะคะ พี่ก็จะแช่น้ำแบบนี้ไป 15 นาทีนะคะ ค่ะ พอแช่ไว้มันก็จะพองอืดแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าเราทานแบบนี้มันจะไม่ทำให้ท้องอืดค่ะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงช่วยให้เราขับถ่ายค่ะ เราไปดูพี่ก็จะ ใส่กับ โยเกิร์ตก่อนเลย โยเกิร์ต แล้วก็ใส่เมล็ดเจียค่ะ แล้วก็ช้อนเมล็ดเจียเอาแต่เนื้อมันนะคะ นี่ค่ะมันจะพองมากเลยเห็นไหมคะ จะทำให้เราอิ่มเพราะว่าความที่มันมีไฟเบอร์สูง มีโอเมก้าสูงมากด้วยนะคะ โอเคเราก็ คลุกเลย นี่ทานจะทำให้อิ่มมากเลยเราไปทานกันเลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างการใส่ในน้ำเต้าหู้ทานตอนเช้าในช่วงเวลาเร่งรีบนะคะ ค่ะเมล็ดเจียยังมีสารชื่อมิวซิเลตนะคะ ช่วยลดการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลค่ะ และยังช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยนะคะ แล้วก็เมล็ดเจียนะคะ 1 ช้อนโต๊ะก็จะไปพองในท้องของเราถึง 10 เท่าเลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการกินแบบแห้งนะคะ ก็คือโรยบนหน้าผักและสลัดได้เลยกับผู้ที่เคยทานไฟเบอร์สูงๆมาแล้วค่ะ และนี่นะคะเป็นความต่างของเมล็ดเจียกับเมล็ดแมงลักค่ะ จะสังเกตได้ว่าลักษณะเมล็ดนะคะต่างกันและตอนแช่น้ำก็ต่างกันด้วยค่ะ ซึ่งเมล็ดเจียให้พลังงานแต่เมล็ดแมงลักไม่ได้ให้พลังงานนะคะ
โอเค ทุกคนก็รู้สรรพคุณของเมล็ดเจียแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ อยากหุ่นฟิตกล้ามสวยพร้อมกับ Healthy Trip แล้วก็อาหารคลีนต่างๆ ติดตามแม่ก้อย Sexy Muscle สวัสดีค่ะ